อะไร เอ้า อ้าว เจ็บเจ็บเจ็บ ทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไร อะไร อะไร เป็นอะไร โอ้ ใครจะไปรู้ ไปดูป้าป้าสิมาหรือยัง โกสิป้าป้า เออ ใช่ไหม มีหรือเปล่า ป้าป้ามาหรือยัง หือมาไหมอยู่ไหน ไว้ใช่ป้าป่ะ ไว้ ไม่เห็นมี โอ้ หมาหลอกคนนี่